อ่ะนี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมตอนเมื่อ เดือน กรกฎานะครับต้นต้นเดือนเอง ได้มาก็เลยมาลองทำการทดลองตอนดูแต่ รากเขาไม่ขึ้นเลยอ่ะ ก็เลยต้องทำการตอนใหม่ไม่รู้เป็นเพราะน้ำยา ก็สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาวบอนไซทุกๆท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาฟันต่อโมก ฟันไว้แล้วล่ะ แต่ทีนี้ ระบบถ่ายทำวิดีโอมีปัญหานิดนึง ไม่เขาไม่เก็บภาพหรือว่าไฟล์ผมเต็มก็ยังไม่รู้เลยนะ นี่คือได้โมกมานะครับเดือนที่แล้วนะครับ นี่ได้มาจะเดือนกว่าๆนิดๆมาฟันตอนนี้เออเนี่ย เขาไม่ขึ้นเลยนะครับไม่มีรากหรือว่าระบบ น้ำยาผมหมดสภาพก็ไม่รู้ <laughs> อ่านะฮะ ก็เลยจะลองขั้นตรงนี้เลยนะครับเพราะว่าจะถ้าเกิดตรงนี้ก็ออกมาแล้วจะทิ้งนี่ก็เสียดายก็จะลองทำเป็น เกิดได้สักสามต้นนะครับเป็นการประหยัดรูปไป นะครับกับบอนไซซุปเปอร์เรียวตรงนี้ครับ นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นโมกอะไรนะครับหาเพื่อนๆพี่ๆท่านใดรู้นะครับคอมเมนต์บอกผมด้วย เพราะเรื่องโมกมันหลาย มันหลาย หลายสายพันธุ์เหลือเกินนะ ครับผมก็หลังจาก ฟันต้นเรียบร้อยแล้วนะครับเราขูดออกอีกทีนึง ก็จะใช้ น้ำยา นะครับเอาสำลีจุ่มน้ำยาเช็ด ทารอบไปก่อนครับ ครับผม จะมาผมจะมาทดสอบอีก ครั้งหนึ่งนะครับในการตอนต้นโมกนะครับเพราะ ที่ผ่านมาตอนไม่สำเร็จ หรือว่า อะไรยังไงผมก็ไม่เข้าใจเหตุผล <laughs> นะครับอันนี้แต่ตอนนี้จะมาตอนที่โคลนนะครับตอนนี้เราขอแช่ ขุยมะพร้าวก่อนแล้วกันครับผมแช่ทิ้งไว้นะผมก็ทำตามขั้นตอนทุกอย่างนะครับแต่ทำไมทำไม เขาถึงไม่แตกรากออกมาให้ผมนะอันนี้คือปัญหา อ่าเป็นครั้งแรกด้วยนะครับที่ แบ่งให้ครึ่งๆครับ โอ้นี่ใส่มะพร้าวเยอะแล้วนะยังน้อยอีกเหรอ ก็เดี๋ยวจะมาดูกันครับว่าเขาจะเป็นยังไงทีนี้ ตกโมก โอเคครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการ ทำการ ตอนตอโมกนะครับ ถ้าเขาออกมาได้สมบูรณ์นะครับ นี่เป็น ครั้งแรกนะครับที่ผมทดลองทำปกติแล้วผมจะตอนไม่เป็นแต่เข้าไปดูในข้อมูลใน YouTube เขาบอกว่า อ่า ปุ๋ยมะพร้าวแช่น้ำยาเร่งราก ทิ้งไว้สัก คืนหนึ่งแต่นี่ไม่ถึงคืนนะฮะน่าจะเป็นสัก ครึ่งวันนะครับตอนนี้ผมก็หั่นไปในนี้เพราะว่าไม่ค่อยมีเวลา เท่าไหร่ครับ แต่ส่วนตรงนี้ นะฮะตรงนี้ยอดยอดนี่ผม ตอนมาแล้วมันไม่ติดนะครับเดี๋ยวจะให้ดูครับ อ่ะนี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมตอนเมื่อ เดือน กรกฎานะครับต้นต้นเดือนเอง ได้มาก็เลยมาลองทำการทดลองตอนดูแต่ รากเขาไม่ขึ้นเลยอ่ะ ผมก็เลยต้องทำการตอนใหม่หรือเป็นเพราะน้ำยา น้ำยาเนี่ยมันจะหมดสภาพหรือเปล่าเพราะผมใช้ขวดเก่านานแล้วนะครับ เหลืออยู่ประมาณสัก ฝาหนึ่งนี่แหละผมก็เลยนี่มาแต่รู้สึกว่าจะไม่ได้ผล รากไม่งอกเลยครับนี่ผ่านมาก็เดือนกว่าๆแล้วแทนที่จะมีการแทงรากนิดนึง นะฮะแต่ก็มาลอง ตอนใหม่อีกครั้งหนึ่งครับด้วยการ ไปซื้อน้ำยา นี่เร่งราก บี วัน มานะครับ ซื้อมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ห้าร้อยซีซีนะครับผม ก็มาดูครับว่าตอนนี้เขาจะเป็นยังไง ต่อไปกับบอนไซซุปเปอร์เรียวนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กำลังใจกับผมน้องใหม่บอนไซซุปเปอร์เรียวด้วยนะครับ ก็ สำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องอำลากันไปก่อนเพียงแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวจะมาอัปเดตครับตอนเขาออก อ่ารากงอกเนาะอีกประมาณสัก สี่สิบห้าวันนะฮะตรงนี้แต่ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมจะเปิดอีกไม่นานจะไปชมดู นะครับ ตรงนี้กับการตอนต้นโมกนะครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นโมกอะไรเพื่อนๆพี่ๆท่านใดรู้ข้อมูลผมหาข้อมูลแล้วฮะมันคงจะเป็นโมก เวียดนามหรือเปล่าแต่ใบก็ออกจากเขียวออกลานิดนึงนะครับเขียวอ่อนๆไม่ได้เขียวเข้มเหมือนกับโมก ทั่วไปหรือจะเป็นโมกอะไรไม่รู้อ่า ยังไงก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆท่านที่รู้นะครับผมช่วยบอกผมด้วยผมจะได้สบายใจบางครั้ง ผมก็ไม่สบายใจในการที่ ไม่รู้ข้อมูลอะไรตรงนี้รู้แต่ว่าไปซื้อเข้ามานะเห็นเขาอยู่มีอยู่ตอเดียว นะครับก็เลยขอแบ่งเข้ามา โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องอำลากันไปก่อนครับให้มากขนาดเลยนะแล้วเนื่องจากว่าไม่เคย เห็นอะไรที่เร็วขนาดนี้ ตอมะขามตอนนี้ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณสักสองหรือสาม สามอาทิตย์ที่ผมขุดมานะครับแผลเขาเริ่ม นี่แล้วครับเนี่ย แผลเขารู้ รู้สึกว่าเริ่มเริ่มปิดสนิทแล้วครับเริ่มปิดเริ่มขึ้นมาแล้วนะครับ จากการที่ใช้ กาวซิลิโคนทาปิดแผลนะครับ ปิดแผลเขาไว้ขึ้นเห็นนะครับ ส่วนยอดก็เริ่มขึ้นมาแล้วครับเพิ่งเอาออกออกแดดนะครับเมื่อวานนี้ นะฮะ เริ่มแตกยอดตอนนี้ผมก็ยังจะไม่ไปแตะอะไรเขา